นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง ร้อนรักเสน่ห์พ่อหม้ายตอนที่สาม เจ้าบ่าวร่างสูง ยืนรอเจ้าสาวด้วยใบหน้าอันเรียบเฉย ไม่ได้ตื่นเต้นหรือจดจ่อรอคอยเจ้าสาวอย่างที่ควรจะเป็น นั่นก็เพราะว่าการแต่งงานครั้งที่สองของเขา คือการแต่งงานทางธุรกิจ ไม่ได้มีความรัก ความรักของเขาได้ตายไปกับผู้หญิงไร้ยางอายนานแล้ว เขาไม่คิดจะรักใคร ผู้หญิงที่เขาเจอมาร้ายยิ่งกว่างูพิษ พวกหล่อนโหยหาเงินและทอง เครื่องเพชรไม่ต่างจากเปรตหรือหมาไฮยีน่าที่หิวโหยกระหาย ว่าที่เจ้าสาวของเขาก็คงไม่ต่างกัน ผู้หญิงที่แต่งงานเพราะธุรกิจเพราะเงิน ก็ดีเหมือนกัน จะได้พูดกันง่ายๆไม่ยุ่งยาก วุ่นวาย เพราะผู้หญิงพวกนี้ไม่ต้องพูดคุยนอกจากสัญญาและการเซ็นเช็ค ทุกอย่างจบ ชนทิชา อ้าปากค้างไปเลยเมื่อเห็นเจ้าบ่าวรูปงาม เขามีร่างกายกำยำ ต่างจากคู่หมั้นไฮโซ ขี้ก้างลงพุงของหล่อน แม่คะ ทำไมไม่มีใครบอกหนิงล่ะคะ ว่าเรนันโดเขาจะหล่อขนาดนี้ ขณะที่นางเกลี้ยงก็ตกตะลึงไปเช่นกัน แม่เคยเห็นเขาซะที่ไหนล่ะ วันที่บอกว่าจะมาดูตัวนางเนย จู่ๆเรนันโดก็ติดธุระมาไม่ได้ ทีแรกงานแต่งก็คิดว่าจะล้มเลิกกันไปแล้วซะอีก ผู้ชายประหลาดให้คนสนิทถ่ายรูปไปแค่นั้น อย่าเสียดายไปเลยนะ อย่างคุณเรนันโด จะไปรักนางเนยมันได้ยังไงกัน คงจะมีผู้หญิงซุกเอาไว้มากมาย หล่อขนาดนี้นะ นางเนยอย่างดี มันก็เข้าไปเป็นเมีย หรือจะเข้าไปเป็นคนรับใช้ของเขาซักก็ไม่รู้ นางเกลี้ยงบอกปัดอย่างไม่สนใจ เพราะเธอเห่อลูกเขยไฮโซมากกว่า เพราะอีกฝ่ายมีเชื้อสายผู้ดี สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน จนหล่อนสามารถเอาไปคุยโวโอ้อวดกับใครๆได้ ดีกว่าเรื่องของลูกบุญธรรม ลูกเมียน้อยที่หล่อนเกลียดชังนักหนา เหมาะเอาไปนินทาว่าร้ายมากกว่าจะยกยอปอปั้น เห็นว่าที่ยอมแต่งงานก็เพราะอยากได้ภรรยาคนไทย จะได้คิดลงทุนซื้อหาที่ดินทำธุรกิจง่ายๆเท่านั้น ถึงแม้จะพูดอย่างนั้นแต่เดนันโดก็เสียค่าสินสอดทองมั่นอยู่หลายล้านบาท ชลธิชายังคงชื่นชมเจ้าบ่าว เขามีหน้าคมเข้ม ได้ข่าวว่าเขามีเชื้อสายอิตาลี อังกฤษ ญี่ปุ่น ใบหน้าของเขาจึงแปลกไม่เหมือนใคร เมื่อมองไปที่แขกเหรื่อ บรรดาสาวไฮโซก็ต่างมองเจ้าบ่าวตาเป็นมันเช่นกัน ดูสิ อย่างกับเทพบุตรกรีกก็ไม่ปาน เรนันโดถอนใจใกล้ได้เวลาแล้ว เขาคิดถึงภาพของเจ้าสาวของเขาที่คนสนิทของเขาถ่ายภาพมาให้ หล่อนดูธรรมดาเหลือเกิน แต่ใครจะสน ก็แค่แต่งงานกันไป ดนตรีคลาสสิกบรรเลง แล้วเจ้าสาวร่างอวบของเขาก็ปรากฏตัว เธอควงแขนของบิดามาเดินที่พรมแดง ในมือถือช่อกุหลาบสีแดงสลับกับสีขาว ใบหน้างดงามที่ถูกตกแต่งมาเป็นพิเศษกับชุดแต่งงานสีแปลกตา มันมีสีขาวสลับกับสีแดงดำดูแปลกตาเพื่ออำพรางร่างอวบๆให้ดูบางลง ทุกคนฮือฮาเพราะเจ้าสาวควรจะสวมชุดสีขาวมุก ดูบริสุทธิ์ แต่นาฏลดากลับสวมชุดที่แปลกออกไป ดวงหน้าหวานโดดเด่นด้วยดอกกล้วยไม้สีแดงสลับขาวให้เข้ากับสีชุด มีมงกุฎเล็กๆ กับผ้าโปร่งสีบางขาวสะอาดงดงามราวกับเจ้าหญิง เธอบีบแขนของบิดานิดๆ เมื่อท่านพาเธอเดินผ่านผู้คนออกมาที่เวที ซึ่งเจ้าบ่าวของเธอและบาทหลวงยืนอยู่ นาฏลดา นิ่วหน้าเมื่อเห็นเจ้าบ่าวของเธออย่างชัดเจน เธอกระพริบตาอย่างงุนงง เขาควรจะดูดีขนาดนี้เลยเชียวหรอ ไม่จริงหรอกมั้ง เขาหล่ออย่างกับเทพบุตรกรีก ร่างกำยำผึ่งผายในชุดสูทสากล และเมื่อเธอมายืนอยู่ต่อหน้าเขา เขาจำเป็น ต้องก้มลงมามองเธอ ซึ่งอยู่ต่ำกว่า และเธอต้องเงยหน้ามอง แม้ว่าจะสวมส้นสูงอยู่แล้ว แต่เขาก็ยังสูงกว่าเธอมากอยู่ดี เขายื่นมือมารับเธอไว้ ดวงตาสีดำสนิทเพ่งพิศเธออย่างแปลกใจ พอๆกับหญิงสาว อย่างไม่อยากจะเชื่อ ตัวจริงกับในรูปต่างกันลิบลับ เรนันโดแอบคิด เขาเห็นรูป คิดว่าเธอเจ้าเนื้อไปหน่อย แต่เมื่อมาเจอตัวจริง เธอกลับมีอะไรที่ทำให้เขาตื่นตะลึง เขาเผลอกลืนน้ำลาย ชอบพอรูปร่างอวบอัดที่เขาเห็น เผลอมองอกอิ่มๆที่ล้นหลาม ชุดเจ้าสาวดูแปลกตา และพอเขาเปิดโอกาสให้เจ้าสาวมีโอกาสได้เลือกเอง ผิดคาดที่เขาคิดว่าเธอจะเลือกสีขาวมุก แต่แบบนี้ก็แปลกตาไปอีกแบบ บาทหลวงเริ่มร่ายยาวเกี่ยวกับคำสาบานตนในพิธี เมื่อบาทหลวงถามความสมัครใจจากเจ้าบ่าวและเจ้าสาว รับครับ เขาเอ่ยเสียงทุ้มขณะที่บาทหลวงเริ่มร่ายยาวถึงความพร้อมของฝ่ายหญิง ซึ่งเธอยังคงงุนงงและไม่คิดเลยว่าเขาจะพูดไทยอย่างชัดเจน บาทหลวงถามเธอว่าจะรับเขาเป็นเจ้าบ่าวหรือไม่ นารดาก็ได้แต่อึ้ง เธอหันไปมองบิดาด้วยน้ำตาคลอคลอง ชีวิตของเธอต้องฝากเอาไว้กับเขา มันอดน้อยใจไม่ได้จนเผลอร้องไห้ออกมา มันทำให้เรโอ เรนันโดเข้าไปโอบกอดและกระซิบปลอบโยน มันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรอก ไม่ต้องกลัว ร่างอบอบสั่นเทาในอ้อมกอดของเขา เธอยกมือปิดหน้า น้อยอกน้อยใจผู้เป็นบิดาเหลือเกิน ที่ยกเธอให้ผู้ชายแปลกหน้า ยิ่งเขาหน้าตาดีเธอก็ยิ่งกลัว แล้วถ้าเขามีผู้หญิงซุกซ่อนเอาไว้มากมายล่ะ แม้จะทำตัวไม่ถูก แต่พิธีการก็ยังดำเนินต่อไป ใช้เวลาพอสมควรกว่าเธอจะหยุดร้องไห้ ขอบคุณค่ะ เธอขอบคุณกับคำปลอบโยนของเขา บาทหลวงกระซิบกระซาบถามอีกครั้ง พร้อมหรือยังล่ะครับเจ้าสาว เธอพยักหน้ารับ เรนันโดยิ้มให้เธอ เขาเกลี่ยนิ้วเช็ดน้ำตาให้เธออย่างอ่อนโยน ทำให้บาทหลวงเริ่มอ่านข้อความนั้นใหม่อีกครั้ง ท่านจะรับนายเรนันโดรีสเป็นสามี ไม่ว่าจะยามทุกข์หรือยามสุข สัญญาว่าจะเคารพเชิดชูดูแลกันและกัน หรือจนกระทั่งทั้งคู่จะตายจากกันหรือไม่ คำถามถูกถามอีกครั้งอย่างใจเย็น รับค่ะ นารดาตอบรับเสียงเครือ จบสิ้นคำรับนั้น ทั้งคู่ก็ทำการสวมแหวนให้แก่กันและกัน มือของเธอเย็นเฉียบสั่นเทา เมื่อได้สัมผัสกับมือใหญ่หนาของเขา เมื่อการสวมแหวนจบสิ้นลง เจ้าบ่าวของเธอก็โอบรัดร่างอวบเข้ามากอด ก่อนที่เขาจะค่อยๆก้มลงจุมพิตลงที่ริมฝีปากอวบอิ่ม สีชมพูอมแดงอย่างไม่ทันให้เธอได้ทันตั้งตัว อืม นาฏลดาพยายามผลักไส ทว่ากลับเป็นการเปิดริมฝีปากให้เขาได้แทรกชิวหา ให้ได้รับรสหวานจากเธอ เขาใจร้อน ชิมความหวาน และแย่งอากาศหายใจไปจากหญิงสาว จูบแรกที่ทำให้เธอตกใจ จูบแรกที่พาความรันจวน ยั่วยวนมาให้ ความรู้สึกต่อต้านกลายเป็นความวาบหวิว ราวกับเท้าของเธอไม่ติดพื้น หญิงสาวมัวตกตะลึง เธอไม่เคยได้รับความกดดันแบบนี้มาก่อน มันทำให้เธอไม่เคยคุ้น และกว่าจะรู้ว่าอะไรเป็นอะไร เธอก็หมดสติไปในอ้อมแขนแข็งแกร่งนั้นเสียเอง เรนันโดอุทานด้วยความตกใจเช่นกัน ได้ลิ้มรสหวานของเจ้าสาวกลัวฝนเป็นครั้งแรก เธอก็สลบคาจูบแรกของเขาที่เขามอบให้เธอเสียแล้ว เขาเพ่งพิศใบหน้าของเธอยามหลับพริ้ม แม้จะมีคราบน้ำตา เขากลับไม่พูดอะไร รู้เพียงแค่ว่าเขาต้องการจะพาเธอไปจากที่นี่ เขาจึงค่อยๆก้มลงแล้วอุ้มเจ้าสาวของเขาขึ้นมา ก่อนจะพาเธอเดินไปจากที่นี่ให้พ้นจากแรงกดดันทั้งหมดที่มีจบแล้วนะคะ ร้อนรักเสน่ห์พ่อหม้ายตอนที่สามเนาะ ต่อฝากนิยายเรื่องนี้ด้วยเนาะ ขออภัยที่มันออกจะติดติดขัดขัดนะคะ ก็อย่างที่บอกเนาะ ตาใช้เขียนนะคะ คือเขียนจริงๆนะ เขียนโดยมีปากกากับกระดาษนะคะ อ่า ทุกอย่างเรียวทั้งหมดเลยค่ะ ตาเขียนเสร็จแล้วตาก็มาอ่านให้ทุกคนฟังเนาะ ก็หวังว่าจะเปิดใจฟังนิยายของตานะคะ ขอบคุณเอาไว้ล่วงหน้านะคะ อย่างที่ตาเคยขอร้องนะคะ ช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยเนาะ อ่า ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เนาะ แล้วก็เพื่อนที่เพิ่งเข้ามาติดตามกด subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ฝากติดตามตอนต่อๆไปด้วยนะคะ หาตอนไหนไม่เจอก็เข้าไปหาใน playlist เนาะ เขียนความคิดเห็นมาพูดคุยกันได้นะคะ รักนะคะ บุญรักษา อ๋อ อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ